ผมเตรียมความพร้อมก่อนออกเดินทางในเช้าวันนี้ กินอะไรง่ายๆบนรถแค่พออิ่ม และมุ่งหน้าสู่ทางด่วนกาญจนาภิเษก สำหรับวันที่อากาศดีแบบนี้ กับเพื่อนร่วมเส้นทางที่ดูบางตาไปกว่าปกติ ทำให้การขับรถในวันนี้เป็นไปอย่างสบายๆ เหมาะกับคนที่ใช้ชีวิตแบบช้าๆเหมือนกับผม หลักกิโลเมตรสีเหลืองแดงขนาดมหึมาที่เห็นอยู่ข้างหน้า บนถนนสายเอเชียกิโลเมตรที่ สี่สิบสี่ ทำให้ผมไม่พลาดที่จะแวะมาที่นี่ ที่ทางเข้าจะพบกับตลาดหลวงปู่ทวด พื้นที่ส่วนที่ชาวบ้านในชุมชนนำสินค้าผลิตภัณฑ์จากท้องถิ่น ทั้งของกินและของใช้สไตล์ตลาดน้ำ จัดเต็มมาให้หายคิดถึง ทั้งหมดเรียงรายตลอดทางเดิน เพื่อเข้าไปยังส่วนด้านใน ผมเดินเล่นที่นี่แล้วรู้สึกเหมือนกับว่าได้ย้อนกลับไปวันเก่าๆอยู่เหมือนกัน เมื่อมาถึงที่นี่ ผมคงไม่พลาดที่จะเข้าไปไหว้สักการะหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า ทางเดินที่ข้ามไปยังส่วนที่ประดิษฐาน ขนาบไปด้วยน้ำสองข้างฝั่ง ภาพของน้ำและสิ่งปลูกสร้างทรงไทยรอบๆ ทำให้ผมหยุดอยู่ตรงนั้นโดยไม่รู้ตัว ท้าวเวสสุวรรณถูกออกแบบและสรรสร้างอย่างงดงาม แต่ยังคงไว้ซึ่งความน่าเกรงขาม ตั้งเด่นเป็นสง่าที่หน้าหลวงปู่ทวด เมื่อพักเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็พร้อมเดินทางไปต่อ ผมถูกสะกดด้วยป้ายริมถนนที่แม้จะผ่านไปแล้วก็ยังเจออยู่อีกเป็นระยะ แต่นี่ก็เป็นเวลาใกล้เที่ยงพอดี ผมถือโอกาสนี้แวะกินข้าวก่อน จากถนนสายเอเชีย ผมเข้าไปทางอำเภอมโนรม เพื่อผ่านไปยังอำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ผมไม่ได้ใช้ถนนเส้นทางสายหลัก เพราะผมอยากขับรถไปแบบช้าๆ เพื่อมองดูบ้านเมือง และวิถีชีวิตของแต่ละชุมชนที่ผมผ่านไป เหมือนกับว่าแค่ได้ขับรถไปแบบนี้ มันก็ทำให้ผมสบายใจและผ่อนคลายไปกับการเดินทาง สองข้างทางเต็มไปด้วยสีเขียวของต้นไม้ใบหญ้าและพืชพันธุ์ทางการเกษตร ความสูงต่ำทางภูมิศาสตร์และภูเขาลูกน้อยใหญ่ ทำให้การขับรถบนถนนสายนี้เพลิดเพลินจนลืมเวลาอยู่เหมือนกัน เนื่องจากเป็นช่วงฤดูฝน เม็ดฝนที่โปรยปรายลงมาตลอดเส้นทาง ยิ่งทำให้ทุกอย่างลงตัวมากขึ้น
ครับนี่ก็เป็นเส้นทางไปยังฝายกั้นน้ำปางสวรรค์นะฮะอยู่ที่ อำเภอบ้านไร่ฮะจังหวัดอุทัยธานีครับ เส้นทางสองฝั่งของที่นี่นะฮะตลอดเส้นทางที่ขับเข้ามาในถนนสายชนบทเนี่ยค่อนข้างที่จะ มีความเป็นธรรมชาติมากๆครับ ก็ จะเห็น สวนไร่นานะครับของชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนี้นะฮะตลอดเส้นทางของเรานะฮะ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ฝายกั้นน้ำปางสวรรค์นะฮะอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ฝายกั้นน้ำแห่งนี้นะครับเดิมทีเนี่ยคนในชุมชนนะฮะชาวบ้านแถวนี้เนี่ยเขาได้ร่วมมือร่วมใจกันนะฮะสร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะกั้นน้ำนะฮะปริมาณของน้ำที่ไม่ให้มากจนเกินไปนะฮะทีนี้เนี่ย เวลาที่ฝนตกหนักนะฮะถ้าหากว่าปริมาณน้ำมากพอนะฮะน้ำจากระดับที่สูงกว่านะฮะก็จะตกลงไปยังระดับที่ต่ำกว่านะฮะปรากฏเป็นม่านน้ำตกที่สวยงามนะครับผม เอ่อช่วงล่างของฝายกั้นน้ำปางสวรรค์แห่งนี้นะครับ จะเป็นบริเวณที่มีระดับน้ำที่ตื้นนะฮะ ถ้าหากว่าเรามาแล้วเนี่ยระดับน้ำไม่สูงจนเกินไป เราสามารถที่จะลงไปเดินได้นะครับ โดยที่นี่เนี่ยเขาจะสร้าง เอ่อราวกั้นนะฮะเอาไว้ให้คนจับเวลาลงไปเดินนะฮะ แล้วถ้าหากว่าเรามาหลังจากมีการเอ่อฝนตกลงมาเนี่ยฮะ เอ่อจะเราจะเห็นม่านน้ำตกนะฮะจากด้านบนที่ลงมาสู่ด้านล่าง ซึ่งเป็นภาพที่สวยงามครับ
เป็นเรื่องยากที่ตัวผมในแต่ก่อนไม่ว่าจะไปที่ไหน แล้วผมจะไปอยู่ที่นั่นจริงๆ เพราะแต่ละสถานที่ที่ผมไป มันก็จะเต็มไปด้วยคำถามที่ผมเอาแต่คิดกับตัวเองตลอดเวลาว่าทางออกของปัญหาแต่ละอย่างคืออะไร ความรับผิดชอบที่หนักอึ้งเหล่านั้นสำหรับผม ทำให้น้อยนักที่ผมจะได้อยู่กับสิ่งต่างๆรอบตัว อยู่กับปัจจุบัน แต่จากการลองพยายามซ้ำแล้วซ้ำอีก อะไรๆมันก็ค่อยๆดูเหมือนจะคลี่คลายมากขึ้น ผมได้ยินเสียงของสายน้ำที่ตกลงมาชัดเจน ได้กลิ่นของมอสและตะไคร่น้ำ รับรู้ถึงความเย็นของน้ำที่เท้าทั้งสองของผมแช่อยู่ตรงนั้น ผมคงอยู่ที่นี่แล้วจริงๆ
สำหรับข้างล่างนะครับบอกได้เลยว่าชุ่มฉ่ำแล้วก็เย็นสดชื่นมากๆครับบรรยากาศน้ำที่ตกลงมาเนี่ยเวลาเราไปเดินเล่นอยู่ใกล้ๆมันก็จะมีละอองของน้ำนะฮะสาดกระเซ็นเข้ามาโดนเรานะฮะก็จะสดชื่นนิดนึงนะครับโชคดีที่ วันที่ผมมาเนี่ยมันเป็นหลังจากที่ฝนตกพอดี ก็เลยแบบว่าได้เห็นน้ำเยอะหน่อย น้ำก็จะแรงนะครับเหมือนน้ำตกเลยครับ แต่ว่าเป็นฝายกั้นน้ำที่ทำมาจากเอ่อน้ำมือมนุษย์นะฮะไม่ใช่ธรรมชาติสร้างเหมือนอย่างน้ำตกครับแต่ว่าสวยงามแน่นอนครับ
ตกเย็นผมเดินทางมาถึงที่พักป่าปิงรีสอร์ท สถานที่ที่มีเมฆหมอกสวยๆอยู่ใกล้แค่เอื้อม ที่บ้านไร่อุทัยธานีแห่งนี้ สำหรับตอนนี้ผมเองก็ไม่เข้าใจถึงเหตุผลกลใด ว่าเพียงการที่ผมได้นั่งกินโรตีสายไหม ดูสายฝนที่ตกพรำผ่านเมฆหมอก ก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเท่านี้มันก็เพียงพอแล้ว